สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว power supply ครับแบรนด์ Antec นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ที่ราคาคุ้มค่าที่สุดในเวลานี้เช่นกัน ก็อันนี้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ วัตต์แท้ วัตต์เต็ม วัตต์แท้แน่นอน วัตต์เต็ม เพิ่มพูดซ้ำทำไมเนี่ยไอตัวนี้จะไม่ได้มาตรฐาน แปดสิบพัน นะครับ แต่ทาง Antec เขารับรองมาว่าสามารถจ่ายไฟได้ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ full วัตต์เนี่ยวัตต์แท้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ เรามาแกะกล่องเลยดีกว่าไอตัวนี้จะหนักมาก หนักมากๆเลย บอกเลยหนักมาก เรามาแกะกล่องกันเลย ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วย โอ้ โอ้ชุบ อือหือโอ้โอ้ เหมือนแหนมเลย ดูดิ โอ้โห เขาห่อดีมากเลย เออ เดี๋ยว ผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ในกล่องมีอะไร มีแบบลูกอม เฮ้ย ไม่ใช่ แผ่นดูดความ เอ้ย ซองดูดความชื้นนะกินไม่ได้นะครับ กินตายเนี่ย อ่า แล้วเขาก็จะแถมน็อตมาให้ด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นสายต่อ power supply ก็คือไอ้ตัวนี้นั่นแหละครับ ในส่วนของ power supply ผมอาจจะอธิบายลงรายละเอียดเยอะไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าบางทีผม ไม่ค่อย จะชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ แต่ ผมพอเรียกได้ เพราะแบบมันมันฟินมากเลย เฮ้ยทะลึ่งคิดอะไรเนี่ย มันนิ่มดีนะ เออแบบมันเก็บได้ดีเลย อ๋อเล่นเล่นอะไรเนี่ยอะ วางทิ้งไป นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับด้านข้าง พัดลมก็จะเป็นแบบนี้มีโลโก้ Antec อยู่ตรงนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็สามารถเปิดไฟได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่ามันระบายความร้อนที่ดีมากๆเลยนะครับ และตัวนี้มีระบบป้องกันเกรดเดียวกันกับโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะครับ มีระบบป้องกันไฟดัน มีระบบป้องกันไฟเกิน มีระบบป้องกันแรงดันไฟ มีระบบป้องกันไฟตก มีระบบป้องกันไฟลัดวงจรครับ มีระบบป้องกันอุณหภูมิที่สูงเกิน และสุดท้ายครับ มีระบบป้องกันไฟกระชากด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ capacitor ที่มีคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งานมากครับอ่าถ้าถามว่า capacitor คืออะไร capacitor ก็คือตัว กรองกระแสไฟครับ ให้จ่ายไฟนิ่งครับ ประมาณนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือจุดเด่นที่น่าสนใจของ power รุ่นนี้นะครับ Antec วี พี ห้าร้อย พี ซี นะครับ เป็น power supply ที่ราคาไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่คุณภาพจัดเต็มคุณภาพระดับโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกตัวเลือกหนึ่งทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับการรีวิว Power Supply Antec อันนี้สำหรับผมผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ